สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีดจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปะปาอีดจะมาพูดคุยถึงคำศัพท์นะครับที่เราอาจจะได้พบเจอนะครับที่สนามบินนะครับ ซึ่งวันนี้ปะปาอีดรวบรวมมาประมาณ 50 กว่าคำนะครับ จะมีคำว่าอะไรบ้างเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคำแรกนะครับก็คือคำว่าสนามบินนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า airport airport นะครับ ต่อมาคำว่าผู้โดยสารนะครับ ผู้ที่โดยสารเครื่องบินนะครับเราจะเรียกว่า passenger passenger นะครับ เครื่องบินนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า airplane airplane นะครับ ต่อมาเมื่อเราเข้าไปยังสนามบินนะครับ เราก็จะเจออาคารผู้โดยสารนะครับ อาคารผู้โดยสารภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า terminal terminal นะครับ สำหรับอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า domestic terminal domestic terminal นะครับ ส่วนอาคารผู้โดยสารนะครับระหว่างประเทศนะฮะภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า international terminal international terminal นะครับ ผู้โดยสารขาเข้านะครับ ก็หมายถึงผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ แล้วก็กำลังบินเข้ามาที่สนามบินนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า arrival arrival นะครับ ผู้โดยสารขาออกนะครับ ก็คือผู้โดยสารที่รออยู่สนามบินนะครับ รอที่จะขึ้นเครื่อง แล้วก็โดยสารเครื่องบินไปยังจุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะไปนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า departure departure นะครับ ต่อมาคำว่า lift นะครับ ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แบบอังกฤษนะฮะ ก็จะใช้ทับศัพท์เลยนะครับ ก็คือคำว่า lift นะครับ lift ส่วนถ้าเป็น American English นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษสไตล์อเมริกันนะครับ จะใช้คำว่า elevator elevator นะครับ บันไดเลื่อนนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า escalator escalator นะครับ ต่อมาเมื่อเราเข้าไปในอาคารนะครับ เราก็จะเจอเคาน์เตอร์สายการบินต่างๆนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า airline counter airline counter นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์สำหรับเช็คอินนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับจะใช้คำว่า check in counter check in counter นะครับ การเช็คอินด้วยตัวเองนะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า self check in self check in นะครับ ซึ่งการทำการเช็คอินด้วยตัวเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ก็คือการเช็คอินผ่านเว็บไซต์นะครับของสายการบินนั้นๆนะครับ ทางออนไลน์นะครับ หรือสามารถเช็คอินผ่านเครื่อง kiosk นะครับที่ติดตั้งอยู่ที่สนามบินก็ได้นะครับคำต่อมานะครับ จุดโหลดกระเป๋าสัมภาระนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า baggage drop baggage drop นะครับ ถ้ากระเป๋าที่เราเอาไปโหลดนะครับ น้ำหนักมันเกินนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า excess baggage excess baggage นะครับ สัมภาระติดตัวขึ้นเครื่องบินนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า carry on bag carry on bag นะครับ ส่วนใหญ่สายการบินทั่วไปนะครับ ก็จะให้เราเอาขึ้นติดตัวไปได้ 1 ใบนะครับ ขนาดส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน 7 กิโลกรัมนะครับ กระเป๋าสัมภาระนะครับ ใช้คำว่า baggage นะครับ baggage หรือคำว่า luggage luggage ก็ได้นะครับ ป้ายติดกระเป๋านะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า bag tag bag tag นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ เขาจะให้เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ติดเอาไว้ เผื่อกรณีที่มีการสลับกระเป๋ากันนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เจ้าของกระเป๋าทางเบอร์โทรหรือว่าที่อยู่ที่เขียนเอาไว้ใน bag tag ได้นะครับ ต่อมาจุดรับกระเป๋าสัมภาระนะครับ baggage claim baggage claim นะครับ บัตรขึ้นเครื่องบินนะครับ boarding pass boarding pass นะครับ เวลาขึ้นเครื่องนะครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า boarding time boarding time นะครับ เที่ยวบินนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า flight flight ถ้าเป็นเที่ยวบินภายในประเทศนะครับ จะใช้คำว่า domestic flight domestic flight นะครับ ส่วนเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับ จะใช้คำว่า international flight international flight นะครับ ต่อมาถ้าเป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่นะครับ ก็จะใช้คำว่า no smoking flight no smoking flight หมายเลขเที่ยวบินนะครับ จะใช้คำว่า flight number flight number นะครับ การเปลี่ยนเครื่องนะครับ เราจะเรียกว่า transit passenger transit passenger นะครับ กรณีที่เราเดินทางไปประเทศที่อยู่ไกลๆนะครับ อย่างเช่นอเมริกานะครับ เราไม่สามารถนั่งเครื่องจากประเทศไทยไปถึงอเมริกาได้ภายในครั้งเดียวนะครับจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ อย่างเช่น เดินทางจากไทยนะครับไปที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นก่อน จากนั้นก็ไปเปลี่ยนเครื่องนะครับ บินจากนาริตะไปที่ LA นะครับ เป็นต้น สะพานเทียบเครื่องบินนะครับ หรือภาษาเรียกง่ายๆ เราจะเรียกว่างวงช้างนะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับเดินจากตึกนะครับ ไปยังเครื่องบินนะฮะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า air bridge air bridge นะครับ ประตูขึ้นเครื่องนะครับ boarding gate boarding gate ส่วนหมายเลขประตูขึ้นเครื่องนะครับ เราจะใช้คำว่า gate number gate number นะครับ กัปตันนะครับ กัปตันเรือก็คือ captain captain ส่วนนักบินนะครับ จะใช้คำว่า pilot pilot พนักงานต้อนรับนะครับที่เป็นผู้หญิงอยู่บนเครื่องนะครับ ก็คือ air hostess air hostess นะครับ ส่วนพนักงานต้อนรับนะครับที่เป็นผู้ชายนะครับ จะใช้คำว่า steward steward เครื่องบินขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า take off take off นะครับ ส่วนเครื่องบินลงจอดนะครับ จะใช้คำว่า landing landing นะครับ ที่นั่งนะครับจะใช้คำว่า seat seat หมายเลขของที่นั่งนะครับ seat number seat number ที่นั่งที่อยู่ริมทางเดินนะครับ เราจะเรียกว่า aisle seat aisle seat ส่วนที่นั่งนะครับที่อยู่ริมหน้าต่าง เราจะเรียกว่า window seat window seat ที่นั่งชั้นประหยัดนะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า economy class seat economy class seat ต่อมาเป็นที่นั่งชั้นธุรกิจนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า business class seat business class seat ต่อมาที่นั่งชั้นหนึ่งนะครับ จะใช้คำว่า first class seat first class seat นะครับ ต่อมานะครับห้องน้ำที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ เราจะใช้คำว่า lavatory lavatory นะครับ ส่วนเสื้อชูชีพนะครับ จะใช้คำว่า life vest life vest นะครับ ปกติแล้วจะเก็บอยู่ใต้เบาะที่นั่งของเรานะครับ กรณีฉุกเฉิน ถ้ามีการลงจอดนะครับที่ทะเลหรือแหล่งน้ำนะครับ ก็จะต้องมีการใส่เสื้อชูชีพก่อนออกจากเครื่องนะครับ ช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า overhead bin overhead bin นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เก็บกระเป๋า carry on ที่เขาให้เราเอาขึ้นเครื่องได้นะครับ การรัดเข็มขัดที่นั่งนะครับ จะใช้คำว่า fasten your seat belt fasten your seat belt นะครับตอนที่เครื่องจะขึ้นหรือเครื่องจะลงนะครับ พนักงานก็จะประกาศให้เรารัดเข็มขัดนะครับ ทางขึ้นลงของเครื่องบินนะครับ ก็คือคำว่า runway runway นะครับ การขอคืนภาษีนะครับ กรณีที่เราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ซื้อสินค้านะครับ ก่อนออกจากประเทศของเขานะครับ ก็สามารถขอคืนภาษีได้นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า VAT refund VAT refund นะครับ ศุลกากรนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า customs customs นะครับ การสำแดงสิ่งของนำเข้านะครับ บางครั้งเนี่ยเราไปซื้อสิ่งของจากต่างประเทศมานะครับ เมื่อกลับมาประเทศไทยนะครับ เราอาจจะต้องมีการเสียภาษีนะครับ ซึ่งเราจะต้องสำแดงสิ่งของของเรานะครับ การสำแดงสิ่งของจะเรียกว่า customs declaration customs declaration นะครับ ถ้าเราไม่มีสิ่งของต้องสำแดงนะครับ ก็หมายถึงว่าไม่มีของที่จะต้องเสียภาษีนะครับ เราก็จะเรียกว่า nothing to declare nothing to declare นะครับ ไม่มีของที่จะต้องสำแดง แต่ถ้าเรามีของที่ต้องสำแดงนะครับ goods to declare goods to declare นะครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า immigration immigration นะครับ เมื่อเราเดินทางไปถึงประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของเรานะครับ ก่อนออกจากสนามบินเราก็ต้องผ่านตม.นะครับ หรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เขาก็จะสอบถามมาทำอะไรพักกี่วันนะครับ สอบถามเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนให้เราเข้าไปยังประเทศของเขานะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเรื่องของสนามบินนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับปะปาอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ